จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจต่อนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ นานาคตะสุขาวโห ความโศกไม่อาจนำมาซึ่งความสุขในอนาคต
และปิดท้ายวันนี้นะคะ เป็นภาพของจิตรกรชาวฟิลิปปินส์นาธาเนียล อาราปิเดนะคะ ที่สรรสร้างผลงานบนชายหาดดูไบ โดยเขาเคยสร้างผลงานศิลปะบนพื้นทรายไว้เป็นจำนวนมากค่ะ รวมทั้งภาพแผนที่และผู้นำของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ได้รับการบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กด้วยนะคะ ให้เป็นผลงานศิลปะบนพื้นทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ